สวัสดีค่ะ วันนี้คุณทิครัวไทยพาทำราดหน้าหมูเด้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ อันดับแรกเรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ครึ่งกิโล แล้วก็ผักตามชอบเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยมีอะไรก็ใส่ได้เลย แล้วก็น้ำละลายกับแป้งมันจำนวน สาม ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งมัน สาม ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำหนึ่งถ้วย อันนี้หมูเด้งนะคะ สองร้อยกรัม กระเทียมซอยค่ะ เต้าเจี้ยว สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฟ้าฝาเขียว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาเริ่ม เอาซีอิ๊วดำนะคะ ผสมกับเส้นใหญ่ค่ะ เราจะขยำให้เขาเข้ากับเส้นก่อนนะคะ ก่อนนำไปผัดค่ะ แบบนี้เลย อ๋อ เครื่องปรุงมีซีอิ๊วดำด้วยนะคะ ขยำขยำแบบนี้ค่ะ ให้เขาเข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปผัดด้วยน้ำมันค่ะ ทยอยใส่ค่ะ แล้วก็ผัด เราอาจจะเพิ่มความอร่อยด้วยเพิ่มไข่ผัดไปกับเส้นนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเพิ่มความอร่อยเพิ่มขึ้นอีกนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ นี้ทำ ทำกินสามจานค่ะ ก็ประมาณนี้ ผัดเส้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูการทำหมูเด้งกันนะคะ อันดับแรกก็ตั้งน้ำให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำตะหลิว เอาหมูเด้งมาใส่ตะหลิวทำแบบนี้ค่ะ เบนๆ แล้วก็ลวกไปกับน้ำค่ะ จากนั้นเราก็เอาช้อนขูดๆเขาออก ให้เขาได้สุกขึ้นมา ทำเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งกะว่าหมูเด้งสุกอะค่ะ จากนั้นเราก็ตักหมูเด้งออกได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมทำน้ำราดหน้ากันค่ะ อันดับแรกก็เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูเด้งลงไปผัดกับกระเทียมเจียวได้เลยค่ะ พร้อมใส่เครื่องปรุงต่างๆที่เราเตรียมไว้ได้เลย จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ น้ำปลา น้ำตาลอะไรก็แล้วแต่ใส่ไปเลยค่ะ ปรุงครั้งเดียวเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พอผัดเข้ากับหมูเด้งแล้วเราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ พอผัดผักเข้ากับเครื่องปรุงและหมูเด้งเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่น้ำค่ะ น้ำก็คือน้ำหมูเด้งที่เราต้มเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ พอเดือดได้ที่เราก็ใส่แป้งมันทยอยใส่ค่ะ เอาความเหนียวตามต้องการเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย ก่อนกินแล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ